บับเขาให้โอ้โห
เออมามาเป็นพวง
สุดมาก
เครื่องเยอะมากล้นชามอ่ะ
กลับมาอีกแล้ว เรามาดูกันว่าวันเนี้ยจะได้กินไหม
คลิปนี้เกิดจากเมื่ออาทิตย์ก่อนเราทำไม
เรามาแล้วหนึ่งรอบ แต่ว่าร้านปิด
อ้าว นั่นคือจุดหมายของเราและนี่ก็คือคนอดกิน
ไม่มีไฟสีเหลือง
อย่างที่แล้วป้ายเนี่ย เออ
ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านเรียบร้อยแล้ว ตอนเรามาถึงก็คือโต๊ะเต็ม เต็มทุกโต๊ะแล้วก็ยังไม่มีโต๊ะไหนได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตอนกี่โมง คุณเห็นมานานไหม
สิบห้านาที
สิบห้านาทีคือได้กินเหรอ
รอไปก่อน
<laughs> ห้านาทีก็ยังไม่ได้กิน
แต่เวลาได้อะคือ ถ้าเกิดเราจะกินต่ออะ
เออ
สั่งสวนได้เลยมาทันที
ซึ่งจริงๆเรารอมาสักสิบห้านาทีได้แล้วมั้ง
เออ
สั่งอะไรมั้ง
บะหมี่ต้มยำน้ำพิเศษหมูเด้งสองแผ่น เกาเหลาหมูเด้งหนึ่งชาม นี่คือส่วนตัวนะไม่มีไม่มีรวม
แล้วก็มีสั่งแห้งด้วยใช่ปะ
เออ
สั่งแห้งสั่งน้ำเป็นต้มยำหมดเลย
บะหมี่
แล้วก็พิเศษทั้งหมด
แนะนำหน่อยแนะนำว่าถ้าหิวมากต้องทำยังไง
ตัวช่วย
ระหว่างรอหาอะไรอะเคี้ยวกรุบกรุบ
ทนไม่ไหวเหรอ
อืม
อันนี้ของใคร
ของเราเอง
อ่าเอาเลยเอาเลยเอาเลยถ้าอยากสั่งตามคุณหลินต้องสั่งว่าอะไร
บะหมี่ต้มยำพิเศษหมูเด้งสองแผ่น คือพิเศษก็มีหมูเด้งอะนะแล้วก็เพิ่มอีกสองแผ่น
โอ้โหโอ้โหหมูแผ่น
หมูแผ่นนี่คือหมูเด้ง
เนี่ยกูชอบความแบบความกากเจียวอ่ะ มันแบบมันน่ากินอ่ะเขาชามชามต่อชามจริงๆนะ คือจริงๆอ่ะเราสั่งเมนูเนี้ยสองอัน
นี่กากเจียว
อืม
เสร็จแล้วถั่วหอมมาก
ถั่ว
ต้องมีตับ
เออ
แล้วต้องหั่นบางๆอย่างนี้ด้วยนะ หมูอันเนี้ยเขาเรียกว่าหมูต้ม มันจะมีแบบเค็มๆเกลือหน่อย ดีมาก ต้องหั่นบางๆนะ หั่นหนาไม่อร่อย แล้วก็มีตับอีก
ไหนคนลองคีบหมูเด้งขึ้นมาให้ดูหน่อยสิว่าแบบมันเป็นยังไงบับเขาให้โอ้โห
เออมามาเป็นพวง
มันมีหมูสับอ่ะ
มีมีหมูสับก็จะแบบลุยๆอยู่ข้างใน
สุด สุดมาก
อืม
อืม อร่อยจริง ไม่ต้องปรุงกลมกล่อมแล้วอะเผ็ดนิดๆแต่ถ้าคนแบบเราว่าคนที่กินเผ็ดอาจจะต้องเติมเผ็ดนิดนึง เพราะมันไม่ได้เผ็ดมาก
เค้กโอ้โห
วันนี้สั่งบะหมี่แห้งยำเสิร์ฟมาพร้อมกับนี่น้ำซุปที่มีกระดูกหมูแท้และถ้าสั่งแห้งนะจะมีแบบมะนาวให้มาบีบถั่วมันไม่เหมือนแบบต้มยำร้านอื่นว่ะถั่วมันป่น
เขาคั่วแล้วเขาก็บด
ๆเออแบบโบราณอ่ะอันนี้คือเพิ่มหมูเด้งใช่
ใช่พิเศษ
จังหวะนี้ต้องบีบมะนาวแล้ว คือหอมมะนาวยันปากซอยแน่นอน เครื่องเยอะมาก ล้นชามอ่ะสี่สิบห้าป่ะ
ธรรมดาสามห้าพิเศษสี่ห้า
เออ แต่ถ้าเราใส่หมูเด้งเพิ่มเนี่ย ก็เพิ่มอีกสิบห้าบาท ต่อแผ่น บะหมี่เขาจะเป็นบะหมี่แบบเส้นกลมๆนะ สุดอร่อยละไม่ต้องปรุงเลย หมูเด้งหน่อย หมูเด้งนุ่ม เป็นหมูเด้งที่มันยังมีความหมูอยู่ มันจะมีหมูเด้งบางชนิดที่มันแบบเด้งจัด
อันนี้หมูเด้งแบบปรุงรส
ๆ เรียกว่าคุ้มค่ากับการรอคอย ไอตัวกากนี่คือแบบไฮไลท์เลยนะ เนี่ย อันนี้คือ
อันนี้หมูเด้งล้วนไม่มีอะไรนอกจากหมูเด้ง
ให้ดูความใหญ่ของหมูเด้ง
อือหือ
อันนี้ก็คือจานสุดท้ายใช่ปะเป็นเมนูอะไรคุณเปิ้ล
เย็นตาโฟต้มยำต้มหมูเด้งเหมือนเดิมใช่ให้ดูน้ำซุปนิดนึงว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็หมูเด้งเหมือนเดิม
มีความแบบเพิ่มผักบุ้งมาอะไรอย่างเงี้ย
แบบเต้าหู้ยี้ปะ
ใช่แล้วก็นี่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 เครื่องเย็นตาโฟ คือเลือดแล้วก็ปลาหมึกกรอบ มีแมงกะพรุนใช่ป่าวะ
เป็นไงเพื่อน
เย็นตาโฟต้มยำอร่อยกว่าต้มยำ
เออ มันหอมเย็นตาโฟซอสแล้วปรุงแบบต้มยำ
อ่ะ
น้ำเย็นตาโฟอร่อยจริง มันมีความนวลๆเนาะ นัวๆ แล้วก็หวานเต้าหู้ยี้จริงๆ แต่ไม่เหม็นอะคือเต้าหู้ยี้เขาไม่ใช่ซอสแบบแดงๆ ที่เราชอบเห็นตามร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปอะ
ซอสเย็นตาโฟโบราณ
เออ
ทำเอง
เออ ใช่ ทำเอง เป็นซอสแบบสีมันจะไม่แดงแป๊ดอะคือเคยเห็นน้ำเย็นตาโฟใช่ป่ะ ที่มันจะแบบแดงๆมากๆ อันนี้เป็นแบบสีไม่แดงมาก ต้มยำเขาอะติดหวานนิดนึง ถ้าถามว่าชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างต้มยำกับเย็นตาโฟ ชอบโฟยำมากกว่า
อร่อย
เปิดโลก อร่อยจริง วันนี้เราสั่งกันมาทั้งหมดกี่ชาม
เจ็ดชามคุณหลิมกินไปแล้วเท่าไหร่หนึ่งกินคนละสอง
หนึ่ง วู่วามมากวู่วามถึงขั้นที่สั่งเกาเหลาหมูเด้งสองชาม คือต้องบอกว่าเขาให้เครื่องเยอะมากๆ ชามหนึ่งอ่ะ มันเยอะ มันมีทั้งหมูเด้ง แล้วคือเราอ่ะเพิ่มหมูเด้งด้วยไง มันก็ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่ เอาง่ายๆว่าพิเศษชามเดียวก็น่าจะอิ่มแล้วอ่ะ มันยังไงคะคุณเปิ้ล
กินไม่หมด <laughs> เดี๋ยวกลับไปกินต่อตอนเย็น
อันนี้ก็สั่งมากินไม่หมดห่อกลับบ้านได้
ใช่ อร่อยสมคำล่ำลือควรมากิน เพราะว่าราคาถูกมากอาจจะรอนานนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แบบนานขนาดนั้นน่ะ ร้านเปิดเก้าโมงปิดบ่ายสาม
อยู่ที่ไหนร้านนี้
เขาเรียกว่าริมถนนกาญจนาภิเษกชื่อหมู่บ้านว่าสุขสันต์หกเลี้ยวเข้ามาในหมู่บ้านสุขสันต์จะเจอสี่แยกแรกที่มี
เซเว่น
เซเว่นอยู่ซ้ายมือ แต่ว่าเราเลี้ยวขวา สุดซอยมาเลย ตรงเลย เราหาที่จอดรถแล้วก็เดินเข้าคลองไปเลยครับเลี้ยวขวา ก็ถึงร้าน ใครมีร้านไหนแนะนำก็คอมเมนต์มากันได้เลยว่าอยากให้เราไปที่ไหน แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยใน อี พี หน้าเพจนี้กินอะไรดีวะ